นี้เราจะมารีวิวออกัสกินยานะคะ
มันจะกินประมาณนี้
เป็นยานี้
นั่นแหละมาเดี๋ยวแม่เทให้เดี๋ยวแม่เทเองเพราะว่าแม่มือแม่นิ่ม
นี่ยานี้ นี่อะ
อ่ะหนูเอายาใส่ปาก
นิ่ง
ไหนอ่ะ
เป็นยาไม่เหมือนเดิมนี่น้ำอะไรไม่รู้
น้ำยา
ใส่ขาใส่ขา
โอ้ยมันหน่อย
สองสาม
มันหน่อยไปเดี๋ยวแม่เทเอาเร็ว ไอ้นี่แล้วหนูก็กลืนอย่างเดียวมีหน้าที่กลืนอย่างเดียวเดี๋ยวแม่ทำให้ดู
โคสำหรับคนไม่ยอมกินยานะคะ
นั่นเหรอ
ดูเลย คลิปนี้เราดูไม่เอา
เอามันจะหายเหรอทั้งนั้นเร็วๆเอายาใส่ปาก
<laughs> ไม่กัน กินน้
พอนิดพอ
ำเนสเร
อันนี้มาปิด
ช กินข้าวหมดแล้วที่เรา
จะกินน้ำยา น้ำยานี่เขาให้กินแทนน้ำเปล่าเลยนะกัสอันนี้แม่อยู่กับแม่นี่แม่ให้กินน้ำไอ้นี่เฉยๆนะ อาปากเงยหนูมีหน้าที่กลืนอย่างเดียวเพราะ
ไม่หนูกิน
กินยายากกินยาเย็นด้วย
ถ้าหนูกินเองเดี๋ยวมันจะไอ้นี่หนูเดี๋ยวหนูเอาปากมาโดนตรงนี้มันสกปรกอ้ากว้างๆเลยเหมือนกินน้ำหวาน
โดนตัดอีกเถอะ
เนี่ยแม่เทให้มันจะเหมือนน้ำเปล่า
นะคะ
กลืน กลืนกึบ แค่นั้นแหละลูก
นี่นะคะกินยาอีกรอบกินน้ำอีกรอบแล้วสำหรับวันนี้ก็บายบา
เชื่อแม่ยัง เด็ก
ย
เอา
กินยาเสร็จยังกัด
อีกอึกอีกอึก
น้ำแข็งด้วยน้ำแข็งด้วย
เพราะว่ามันใส
สำหรับวันนี้บายบายไปด้วย